สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิวนะครับชุดเครื่องเสียงนะครับ ชุดนี้ได้ถอดออกมาจาก รถนะครับ พอดีน้อง อยากทำกลับมาเป็นเหมือนเดิมนะครับชุดนี้ก็ เป็น10 นิ้วโครงหล่อนะครับแม่เหล็ก180ครับ2ชั้น นะครับ มากับ power ตัวนี้นะครับคลาส AB นะครับ 1,800 วัตต์นะครับ ตัวนี้ผม ใช้ power ตัวเดียวนะครับขับทั้งกลางทั้งเบสนะครับ คู่กับ <coughs> ปีนะครับ DZ Power นะครับ ตัวนี้ ครับ จ่ายไฟโดย switching นะครับตัวนี้ครับ 120 แอมป์นะครับเหลือๆนะครับ พักไว้กับ แบตมอไซค์นะครับ12 โวลต์ เสียงกลางครับ .5 นิ้ว2ตัวนะครับแหลม2ตัวนะครับ เดี๋ยวเรามาลองฟังเสียงนะครับ
คือจังเกวียนบ่มีไม้คำนางงำลงใส่ขี้ดิน คือจังนกตายตกย้อนฟ้าปีนแค่ได้ยิน คำว่า บ่ได้ฮักกันแล้วเฮาบ่สมกันแล้วมีแต่แนวเหม็นกุยไปหน้า กับขังมันเอาไว้โดนเติบว่าสั้นว่าก่อนสิมา จะเว้า ว่านกเจ้าสิบินเจ้ยเจิดหนี้หักเฮานี่อยู่คนละกำฝ่าย หางอป่าบ้าใบ บ่ควรคู่รจนาน้องใจประสงค์ห้างกลางบ้านก็ว่าดงคนใจฟังปลิวหายไปตามปองความหักที่เคยได้จากน้องบินไปคือนกเจ้า น้ำในใบบอนยังแน่นอนก็ใจเจ้า ผิดที่เฮานั้นคิดไปไกล อวดเป็นพญาตาส่องมองไกลว่าสิได้เป็นคู่มันมา แต่นกเจ้า บินเจยเจิดนี้หักเฮานี่อยู่คนละกำฝ่าย ขี้ข้างอป่าบ้าใบ บ่ควรคู่รจนาน้องใจประสงค์ห้างกลางบ้านก็ว่าดงคนใจฟงปลิวหายไปตามปองความหักที่เคยได้จากน้องบินไปคือนกเจ้า นก เจ้าบินเจยเจิดนี้หักเฮานี่อยู่คนละกำฝ่าย ขี้ข้างอป่าบ้าใบ บ่ควรคู่รจนาน้องใจประสงค์ห้างกลางบ้านก็ว่าดงคนใจฟงปลิวหายไปตามปองความหักที่เคยได้จากน้องบินไปคือนกเจ้า นก เจ้าบินเจยเจิดนี้หักเฮานี่อยู่คนละกำฝ่ายขี้ข้างอป่าบ้าใบ บ่ควรคู่รจนาน้องใจประสงค์ห้างกลางบ้านก็ว่าดงคนใจฟงปลิวหายไปตามปองความหักที่เคยได้จากน้อง บินไป คือ นกเจ้า นก เจ้าบินเจยเจิดนี
ครั้บก็
หักเฮานี่อยู่คนละกำฝ่าย
ได้ฟังเสียงกันไปแล้วนะครับ เพราะยังไงไม่
ขี้ข้างอป่าบ้าใบ บ่ควรคู่รจนา
ตอนนี้เทสนะครับกำลังจะประกอบเข้านะครับ
น้อง ใจประสงค์ห้างกลางบ้านก็ว่าดงคนใจฟงปลิวหายไปตามปอง
ตัวนี้เป็น ดอกกลาง4 ดอกนะครับ ขับกลาง4 ดอก
ความหักที่เคยได้จากน้องบินไปคือนกเจ้า
ตัวนี้ก็ ไม่ร้อนนะครับ อัด
นก เจ้าบินเจยเจิดนี้หักเฮา
ไหนแล้ว กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับขอบคุณมากครับ
นี่อยู่คนละกำฟ้า